สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมแคน เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Five Nights at Freddy's ภาค1อ้าว แล้วทำไมพี่ไม่เล่นภาค Security Breach ล่ะครับผม นั่นก็เป็นเพราะว่าผมไม่มีคอมนะครับ แถมภาคนี้มันสามารถโหลดได้ใน Play Store แต่ว่าเสียเงินนะ มันเสียเงิน ก็เอามาเล่นนะ ไปดูกันเลย ร้านเฟรดดี้พิซซ่าให้คุณเนี่ยอยู่ 12 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกานะ โอ้โห อยู่ตั้งแต่ 6 ทุ่มจนถึง 6 โมงเย็น ก็ถือว่าเป็นเวลาที่นาน นานเหี้ยๆเลย โอ้โห เป็นไงล่ะ ก็มีเสียงคนโทรศัพท์ด้วยนะ มีอันซ้ายขวา มีกล้องวงจรปิด พูดเลยว่าผมเนี่ยไม่เคยเล่นเกมนี้เลย ก็เคยไปดูคนอื่นเขาเล่นนะภาคเนี้ย แต่ก็ไม่เคยได้เล่นจริง ก็โหลดมาเล่นตาสองตาแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจกับเกมนี้เท่าไหร่นะ เจ้ย จมูกเฟรดดี้ไม่มีเสียงด้วยว่ะ ดีจัด ก็มันเดี๋ยว ถ้ามันได้ยินมันจะเดินมาไปเนี่ย เปิดไฟได้นะครับ ตรงเนี้ย แล้วก็ปิดประตูได้นะ ผมไม่รู้ว่าห้องนี้คือห้องอะไรนะ แต่ว่ามันจอดับอ่ะ เอ้ย เดี๋ยว เอ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อ้าว อ้าว เอากล้องดับ อ้าว เฮ้ย อ้าว ไอกระต่ายมันมาแล้ว เฮ้ย ไอกระต่ายมันมาแล้วทุกคน อ้าว เอ้ย ไอกระต่ายมัน อ้าว เอ้ย มันมาแล้วนะ ไม่ใช่ ยังไม่มา ยังไม่มา มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย มันหายทุกคน เอ้ย ไอกระต่ายหายแล้ว อะไรเนี่ย อยู่ดีก็หาย ไลน์ไม่ตอบ อ๋อ อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ โอเค เห็นแล้ว เห็นแล้ว เฮ้ย มันหายแล้ว มัน อย่าบอกนะว่ามา อ๋อ อยู่ตรงนี้เอง ไอ้กระต่ายก็ไม่บอก ดูหน้านะโคตรน่ากลัวเลย เนี่ย มองกล้องตั้งนาน ไอ้กระต่าย อ้าว โอ้โห มึงมาโผล่ตรงนี้เลยเหรอ โอ้โห ไอ้กระต่าย ไปยังเนี่ย มันไปยังวะทุกคน มันไปยัง โอ้โห มันยังไม่ไปอีก ไอ้ห่า ถ้ามีคำหยาบก็ต้องขออภัย ตอนทำไมจะไปวะเนี่ย นี่ อ๋อ มันมีเงาอยู่ตรงนี้ ถ้าเงาหายไปว่ามันไปแล้วสินะ แต่ตอนนี้ยังมีเงาอยู่ อ๋อ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้แล้ว ไอ้กระต่ายมันไปแล้ว นี่ครับ มันไม่มีเงาตรงนี้แล้วนะ โอ้โห โคตรน่ากลัว ถ้ามันเข้ามาได้จะเป็นยังไงวะเนี่ย แบตเตอรี่ต่ำนะตอนเนี้ย แบตเหลือ30แล้ว ตีสิ เอ้ย ไอ้เป็ด เป็ดหรือไก่ก็ไม่รู้ ตอนนี้เฟรดดี้คนเดียวแล้วครับทุกคน ตอนนี้ไอ้กระต่ายมันอยู่ไหนมันมาหรือยัง ไม่เห็นไอ้กระต่ายครับทุกคนมันไปไหนแล้วเนี่ย ไอ้ไก่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอ้โหเฟรดดี้หันมาทำไมอย่าหันมานะเฟรดดี้ ไอ้กระต่ายยังไม่มาก็ดี มันไปไหนแล้ววะไอ้กระต่าย อ้าวจอดับโอ้มันมาหรือยังมาหรือยังนะ อย่านะอย่า jump scare นะ อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้โอเค ทุกคนครับตี 5แล้ว มันยังไม่มาอุ้ยไอ้เหี้ย พ่อ โผล่เลยตรงนี้เนี่ยขอโทษครับที่ไม่คำหยาบนะแต่ว่ามันโผล่มา โอ้โหมันไปอย่างวะเนี่ย แม่ เฟรดดี้อยู่คนเดียวแล้วตอนนี้ไอ้ไก่อยู่ตรงคนเดียวเหมือนกัน มันไปยังวะ ก็ยังไม่น่าจะไปนะครับผม เอามันไปแล้วมันไปแล้วโอเค คราวนี้ก็รอแต่ แบตเหลือ8โอ้โห จะไปรอดไหมวะเนี่ยคืนเนี้ย นี่มันก็ตี 5แล้วนะขอให้รอดเถอะ นี่ผมใช้แบตเปลืองอ๋อมันอยู่ตรงนี้ เอ้ยไก่หายโอ้ไก่อยู่ตรงนี้นะไก่อยู่ห้องน้ำมาอยู่ห้องน้ำผู้หญิงด้วยไอ้เฟรดดี้ก็หันมาเอ้ากระต่ายหายชิบหายแล้ว อ๋อกระต่ายอยู่ตรงนี้กระต่ายแม่งมาตลอดเลย แล้วตอนไหนมันจะ6 โมงวะเนี่ย แบตก็ยิ่งใกล้จะหมดแล้วนะ แบตเหลือ2แล้วแบตเหลือ1แล้ว6 โมงสักทีอย่างงี้สิ6 โมงสักทีนะ ก็นึกว่ามันจะไม่6 โมงให้ผมโอ้โห ดีใจสุดๆไปเลย คืนที่2เริ่มขึ้นแล้ว ก็จะรอดไหมวันนี้ ตั้งแต่คืนแรกเนี่ยก็ระทึกขวัญจะตายแล้วไอ้กระต่าย คราวนี้ผมจะประหยัดพลังงานนะผมรู้แล้วว่าถ้ากระต่ายมามันจะมาทางซ้ายนะ จะมาทางซ้าย ทางขวาเนี่ยผมไม่รู้ แต่ถ้ากระต่ายมาผมจะระวังแค่ทางซ้ายนะ เฮ้ยกระต่ายหายทุกคน อ๋อมันอยู่ตรงนี้ อยู่ไกลอยู่นะไอ้กระต่ายเนี่ย ปอดปกเฮ้ย อะไรวะเฮ้ยเดี๋ยว What ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีคำหยาบก็ต้องขอโทษนะ อะไรอ่ะเฮ้ย ให้มี3ตัวใช่เหรอในโปสเตอร์มี3ไอไก่มาละ ไอไก่มันมา เอ้ยอ้าว เฮ้ยกระต่ายหายผมว่ามันมาแล้ววะ มันมาแล้วแน่ๆอ๋อยังไม่มาก็ดี ไอกระต่ายน้อย มันอยู่ตรงนี้โอเคไอไก่อะไรไก่อยู่ตรงไหน ไก่เอาโอ้โหไก่อยู่ที่เดิมโอเค ไม่ต้องกลัวไก่กลัวแต่กระต่ายก็พอแล้ว โคตรอยากรู้เลยตัวนี้มันตัวอะไรวะเอ้าเอ้ยกระต่ายหาย อ๋อ มายืนดูกล้องตรงนี้นี่เองกระต่ายน้อย อยู่ดีๆอย่าโผล่มานะ น่ากลัวนะ โอเคกระต่ายอยู่ที่เฮ้ยเอา ทางขวาไฟทางขวา ไอ้เหี้ยกระต่ายมาไอ้สัส ขอโทษนะครับที่มีคำหยาบแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะ โอ้ยไก่มาแล้วไก่มาไก่มา มันมาแน่เลยวะ ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน อ๋อที่เดิมที่เดิมแล้วแม่งก็เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ เอ้าเฮ้ยเหมือนมันวิ่งมานะเมื่อกี้คืออะไร นั่นมันคืออะไรอ่ะเมื่อกี้มันวิ่งมา อะไรผมไม่รู้ใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะอันนี้ผมไม่รู้จริง อะไรมันคืออะไรวะอุ้ยเหี้ยพองตาย อะไรวะ แล้วแม่งมาตายวันที่สอง อะไรวะเนี่ย ไม่เข้าใจเดี๋ยวอาจจะมีคลิปต่อนะไว้เจอกัน
They let me lie in bed and don't feel like they think it's lead. They give so much to me, I'm losing touch, get me. Served on a silver platter, ask for seconds, they just let me. They tell me I'm a god, I'm lost in the facade.